มือนกัน
ทางบ้านมีไหมฮะมีอะไรขมอีกไหมฮะ
ไม่เป็นไร
ไม่มีนะฮะ
เดี๋ยวเขาจะคุยกันมาเรื่อยๆทีนี้แล้วสูตรทำยังไง
ได้ค่ะ มา
สังเกตไหมว่าสมุนไพรทั้ง7รสเนี่ย
ค่ะ
เราจะใช้1 3 10ไม่ต้องเขียนแล้วนะ เพราะเราใช้กันบ่อยมาก1 3 10 น้ำตาล1กิโล
ค่ะ ค่ะน้ำตาล1 โลค่ะ
น้ำตาล1กิโลแล้วก็3 กิโลก็คือเนี่ยทั้งหมดรวมกัน
ค่ะ สาม สามคือพวกพืชสมุนไพรทั้งหลาย
แบบเนี้ย เนี่ย เราลดขมบวกเมาเบื่อเนี่ยครับ
นะ3 โล ค่ะ สามส่วน
เสร็จแล้ว ใช้ครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ใช้น้ำเนี่ย10 ลิตร
น้ำ 10
อันนี้เป็นสูต
ส่วนก็ได้อ่ะ
รเป็นส่วนใช้ลิตรก็ลิตรกิโลก็กิโลใช้ส่วนมาตรฐานนะแล้ว
ค่ะ ค่ะ 1 30ค่ะ
ใช่ครับ1 30แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน เสร็จแล้วเอาน้ำราดแล้วเสร็จแล้ว ทุกๆวันจะต้องพลิก ถ้าเราแบบอยู่ไกลเหมือนเราอยู่ที่ฐานธรรมเสาร์อาทิตย์เจอกันแต่จันทร์ธรรมดาไม่เจออย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
เราก็ต้องสังเกตว่าเขาจะลอยไหมถ้าลอยเอาขวดน้ำ ใส่น้ำให้เต็มแล้วกดเอาไว้ เพื่อไม่ให้เขาลอยแล้วอีกอาทิตย์ค่อยมาพลิกก็ได้
ค่ะ
หรือมาคนก็ได้เผื่อน้ำตาลเขาตกตะกอนแค่นั้นเองทำแค่นี้ถ้ากรณีอย่างเงี้ยครับจริงๆประมาณ10วันเนี่ยก็กรองมาใช้บางส่วนได้แล้วหมักได้ไปเรื่อยๆให้ดี90วันประสิทธิภาพสูงสุดแต่เริ่มที่10วันเริ่มใช้ได้ดีนะฮะ7วันพอใช้ได้แต่ประสิทธิภาพต่ำเพราะว่าอันนี้เราไม่ได้คั้นน้ำเราใช้วิธีการสกัดเอาด้วยตัวของกระบวนการจุลินทรีย์เองแค่นี้เองส่วนวิธีนำไปใช้ตามอัธยาศัยเลยถ้าใช้เพื่อการบำรุงนะครับแล้วเราใช้ได้สามารถใช้ได้วันเว้นวันเนี่ยเราใช้20
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซีซี หมายถึงว่าน้ำที่กรองออกมาแล้วที่หมักแล้วผ่าน
ค่ะ
15วันผ่าน3เดือนอะไรเงี้ยนะ90วัน100วันเงี้ยเราเอามา20 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตร
ค่ะ
ทดเอาถ้าใช้น้ำ1ลิตรก็1 ซีซีน้อยๆถ้าถามว่ามากกว่านี้ได้ไหมถ้าเราไม่ได้ฉีดพ่น แล้วหรือถ้าเราไม่ฉีดพ่นจะใช้รถโคนเนี่ยใช้50 ถึง 100 ซีซีได้แต่ถ้าใช้ฉีดพ่นก็ต้องดูว่าไปฉีดต้นกล้วยเงี้ยใช้50
ค่ะ
ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรใช้ได้เพราะต้นกล้วยใหญ่แข็งแรงแต่ว่าเป็นต้นคะน้า
เล็ก
เล็กๆเป็นต้นคะน้าเล็กๆอย่างเงี้ย
ๆบอบบางหน่อย
หรือคะน้าสูงขนาดเนี้ยเขาก็บอบบางพวกผักอายุสั้นนะบอบบางทุกอย่างอันนี้ให้ซีเรียสเลยว่า20
ค่ะ อ่า
ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรอย่างเงี้ยครับ
ไม่ต้องเยอะนะ
แค่นี้แหละเราก็สามารถใช้สมุนไพรลดขมไปใช้เพิงป้องกันได้ฉีดอาทิตย์ละ2ครั้ง3ครั้งหรือวันเว้นวันแมลงก็ไม่กล้าเข้ามายุ่งแล้วอย่างเงี้ยครับประมาณนี้แต่ครั้งเนี้ยที่เราใส่น้อยหน่า
ค่ะ
เพราะเพิ่มฤทธิ์มันเข้าไปนะครับเพิ่มฤทธิ์เข้าไปยังไงก็เผอิญว่าที่แปลงของเราลองทดลองปลูกข้าวโพดแล้วเราไม่ค่อยทันหนูกินเท่าไหร่เนื่องจากปริมาณหนูในกรุงเทพเนี่ยเนื่องจากที่นี่มันเป็นที่มีความอุดมสมบูรณ์ให้หนูมาอาศัยอยู่ใช่ไหมฉะนั้นเราก็เลยทดลองเอาน้อยหน่าเนี่ยมาช่วยขับไล่หนูนะครับ
อืม อืม อย่างที่บอกนะช่วยเรื่องแบบ ให้เขากินแล้วมีความมึน
มึน
กินแล้วมึนบ่อยๆก็ชักแหยงไม่อยากกิน
ใช่ ใช่
อันนั้นก็คือเป็นการทดลองดูด้วยว่าจะเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าแต่ถ้าที่ฟังก็คือใช้ได้จริงค่ะ
ใช่ ใช่ ใช่แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีวิธีอื่นอีกเยอะนะครับที่เราสามารถขับไล่แมลงแบบเฉียบพลันได้โดยคือปกติแล้วถ้าเป็นเกษตรกรเฉียบพลันคือใช้ยาน็อกหนอนเลย
เออ
ฉีดปุ๊บแล้วตายร่วงเดี๋ยวนั้นเลย
ไม่ ไม่ค่ะ
ซึ่งเราไม่ใช้แล้ว
อ่าค่ะ
เราก็กสิกรรมธรรมชาติจะไม่ใช้พวกนี้โดยเด็ดขาดทีนี้เราก็เอาของที่เรามีเรามาทำกับอีกอันหนึ่งอย่างเช่นใกล้ตัวเลย
ค่ะ
พริก ขี้หนูพริกกะเหรี่ยงเนี่ยครับ
พริกนี่ก็จะเป็นรสเผ็ดสิ
เอามาตำนี่แหละ
เหมือนกันนะเขากินแล้วก็บอกเฮ้ยเผ็ด
รสเผ็ดอ่ะ อันนี้เฉียบพลันไง
ก็ ไม่ชอบ
ให้เขาคือง่ายๆเราลองเอาพริกเนี่ยนะครับสักกิโลหนึ่งนะครับแล้วก็มาตำแล้วใส่น้ำทิ้งไว้ชั่วโมงหนึ่งนะครับแล้วเอาน้ำนั้นน่ะมาผสมกับน้ำ 20 ลิตรแล้วเราก็มาอาบ
อ่า อ่า ราดรส คุณ
เราจะเหมือนแมลงเลยจะไม่อยากอยู่แล้วอ่ะอยากจะวิ่งไปไหนมันร้อนเข้าใจไหมครับ
อ๋อ
รสสมุนไพรรสเผ็ด
รสเผ็ดก็ช่วยได้เนาะถ้าอย่างนี้
ช่วยได้ อันนั้นไม่ต้องหมักเลยไม่ต้องหมักเลยใช้ได้เลยตำได้เลย
ค่ะ อืม
ฉะนั้นถ้าในบ้านเรามีอะไรอ่ะใกล้ตัวสมมติว่าเรามีพริกแกง 1ช้อนโต๊ะ
อ่า ค่ะ
ใส่น้ำสักครึ่งลิตร เอาแบบเขียมๆหน่อยครึ่งลิตรแล้วได้น้ำ20
ค่ะ
ลิตรมากรอง
ค่ะ
เสร็จปุ๊บได้น้ำประมาณครึ่งลิตรเนี่ยเราเอาใส่สักประมาณ2ช้อนโต๊ะ นะครับกับน้ำประมาณสัก
ค่ะ
2-3 ลิตรฉีดเลยครับอยากจะไล่อะไรไล่เลยครับแต่นี่เราต้องให้เข้าใจว่าอันนี้จะเบียดเบียนเขานิดๆนะเพราะมันแสบร้อน
อืม
มันจะไม่เหมือนรสขมเฮ้ยกินไม่ชอบฉันไปละคือเขาจะรู้สึกว่านี่ไม่ใช่อาหารฉันแต่ถ้าพริกเนี่ยพูดง่ายๆว่า
อืม
เตือนแล้วนะ <laughs> โอเคนะเข้าใจนะอันนี้คือเล่านอกรอบให้ฟังวันหลังเนี่ยก็ว่ากันไป
อย่างนี้แสดงว่าน้ำหมักสมุนไพร7รสที่ว่าเนี่ยโอ้โหมีประโยชน์ทั้งนั้นเลย
มีหมด
รสจืดแต่ว่าเราบอกรสจืดรสเปรี้ยวอาจจะเน้นในเรื่องของ ในเรื่องของการปลูกในเรื่องของการแปรรูป เป็นน้ำยาอย่างสงหรือต่างๆก็ว่าไปแต่ว่าถ้าจะเอาแบบเรื่องไล่แมลงจริง
ใช่ ใช่
ขมกับเมาเบื่อนี่มาอันดับต้นๆแต่ว่าเดียวกันรสฝาดก็ได้กินแล้วมันไม่อร่อยมันฝาด
ใช่ ได้ ใช่
หรือเผ็ดอันนี้ก็โอ้โหแสบร้อนก็ไม่น่าสนุกนัก
ครับ ครับ
ก็ช่วยได้
เราจึงนิยมทำอย่างนี้ครับเอา
แล้วมันมีรสอะไรอีกนะรส
มันมีรสมาเบื่อหอมระเหย
เพราะแต่หอมระเหยมันก็ไม่ใช่ละ
จริงๆจริงๆตัวหอมระเหยเนี่ย
ไล่ได้เหรอ
เอามาผสมได้
แล้วมันจะไงเอ้า
อย่างเช่นเราคั้นผิวมะกรูด
มันน่าจะช่วยยั่วยวนเขาหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับอย่างสมมติว่าเราทำกันไล่ยุงทำไมเราใช้ผิวมะกรูด
อ้าวเหรอ
ผิวมะกรูดไล่ยุงได้
เออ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 
ผิวมะกรูดตะไคร้หอมไล่ได้สองอย่างก็เป็นหอมระเหยทั้งคู่ถ้าเราสกัดออกมาเนี่ยแล้วมาผสมตอนฉีดพ่นเข้าใจแล้วใช่ปะเอาสดๆฉีดพ่นเลยกวนน้ำให้เข้ากันเนี่ยมันก็กลายเป็นว่านอกจากใช้รสชาติแล้วกลิ่นอีก
ค่ะ
บางคนบอกว่างั้นขอใช้ยาฉุนอีกได้ไหม ได้ครับยาฉุนเนี่ยก็จะทำให้เขาเมา ยาสูบเราไม่ต้องคิดอะไรแหละเราไม่เรียกยาฉุนก็ได้เอาใบยาสูบมาหั่นเนี่ยมันก็เหมือนกับอันเนี้ย
อ่า
เมาเบื่อเหมือนกันอย่างเงี้ยบางคนบอกว่างั้นใส่เหล้าด้วยได้ไหมยิ่งดี
โอ้ โห
ใส่เหล้าเพราะว่าเหล้าสำหรับแมลงคือกลิ่นเหม็นและที่สำคัญเนี่ยเหล้าเนี่ยมันเสริมฤทธิ์พวกนี้ครับ เหมือนว่ามันดึงแอลกอฮอล์ครับ
มันเหมือนเมาเบื่อไหมฮะมึนไหมเหล้าที่ว่า
เรื่อง ปกติผมไม่ดื่มเหล้าแต่ว่า
<laughs>
<laughs> บ่อยไม่ดื่มแต่เหล้าเนี่ย โดยปกติเวลาเราก็ใช้จิบเอาไม่งั้นมันจะมีเรื่องลำยองได้ไงจำได้ใช่ไหมครับคนไทยเราแต่โบราณเราใช้เหล้าอ่ะเป็นตัวเข้าเครื่องยาอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ามันก็กินเยอะก็ไม่พึงประสงค์เท่าไหร่ฉะนั้นเนี่ยถ้าเอามาใช้ในการขับไล่อะไรต่างๆเขาเรียกว่าเสริมฤทธิ์
อืม
เสริมฤทธิ์
เพราะฉะนั้นเท่าที่ฟังทั้งหมดเนี่ยก็คือโอ้โหมีหลายตัวเลยที่จะสามารถช่วยในการไล่แมลงได้
อ่ะ หลายตัว ใช่
นะก็ใครมีแบบไหนที่บ้าน
ครับ
ก็หยิบได้แล้วก็เมื่อกี้เรายกตัวอย่างแล้วอย่างเช่นรสฝาดนี่ก็
ครับ
อะไรก็ตามที่เราชิมแล้วมันเหมือนฝาดฝาด
ใช่ เรื่องนี้มันเรียนรู้ไม่หมดหรอกกระทั่งปีกไม้ถ้าชิมแล้วมันมีรสฝาดรสขมใช้ได้หมด
โอ้สงสัยเดินไปชิมนั่นชิมนี่
สะเดาใช้ได้ไหมเมื่อกี้เราไม่ได้พูดสะเดาเลย
สะเดาขม
สะเดานี้ก็ใช้ได้แต่ถ้าสะเดาคนอื่นจะไปใช้นะที่เรียกสะเดามันอ่ะ
สะเดาขมโอเค อ๋อฮะ
<laughs> มุก
พี่คะหนูก็ยังรู้จักต้นไม้เยอะอยู่
ต้อง <laughs> สะเดาขมจะใช้นะครับไม่ใช่ใช้ได้สะเดามันอย่าใช้เมื่อกี้ก็พูดถูกแล้วนะ
ไม่สะเดามา อ่า เออ
<laughs> เฮ้ยพอจะโยมนะหามูเริ่มกันเลย
เอาเป็นว่าหลายอย่างเลยนะใช้ในการไล่แมลงได้แต่ว่า
ใช่
วันนี้เราจะมาทำตัวที่แบบเขาเรียกโดยตรงเลยละกันก็คือ
โดยตรงเลย
รสขมและเมาเบื่อ
จ้ะ
เดี๋ยว
เมื่อกี้พี่ได้ถังมาแล้วใช่ไหมจ๊ะ
ให้พี่สมบัติเริ่มเลยดีกว่านะคะแล้วก็มีคนที่อยู่ที่นี่ก็สามารถมาช่วยได้เชิญได้แล้วก็คนทางบ้านก็สอบถามได้เดี๋ยวเหมียวไปช่วยดูหลังกล้องให้เผื่อมีคำถาม
โอเค เริ่มเลยก็ ครับ อันนี้ ได้
มีคำถามว่ามดแดงไฟเดินตามพื้นขึ้นต้นผักเยอะ
เชิญ
จะใช้
มดพวกมดแดงใช้อะไร
ลุยเลยครับ
มดพวกมด
ลุยเลยครับแต่ถ้ามดแดงไฟอ่ะมันจะเริ่มมันจะมีเพื่อนเป็นเพี้ย พวกนี้มันจะไม่ใช่พูดง่ายๆว่ามดแดงกับเพี้ย มดดำกับเพี้ย มันจะมาคู่กันส่วนใหญ่เอาสรุปว่ามดกับเพี้ยเนี่ยรสมดหลายสายพันธุ์มันก็จะมากับเพี้ยนะครับ ให้ฉีดพ่นบ่อยๆโดยที่พูดเมื่อกี้ทั้งหมดอ่ะ
ก็คือใช้พวกนี้ได้เช่นกัน
มีขมใช้ขมมีเผ็ดใช้เผ็ดโดยเฉพาะเผ็ดเนี่ยกระเด็นกระดอนหมดแต่ถ้าต้องการเคลียร์เพี้ยด้วยเพี้ยเนี่ยปกติมันจะเป็นลื่นๆหน่อยใช่ไหมเคยจับเพี้ยกันไหมเพี้ยขาวๆเพี้ยแป้งอ่ะมันจะลื่นๆฉะนั้นวิธีการแทนที่เราจะทำ
ค่ะ
2 in 1 เลยผสมกับน้ำยาในประสงค์ที่เราทำใช้จากสมุนไพรรสเปรี้ยวอะครับ
อ๋อ
ใช้สมุนไพรรสเปรี้ยวที่เราเอาไปทำเป็นน้ำยาในประสงค์อะมาผสมในการฉีดพ่น
ค่ะ
นะครับผสมก็ไม่ต้องเยอะมากอัตรา20 ซีซีเท่ากันแล้วพอฉีดเข้าไปปุ๊บมันจะเป็นฟองลื่น
อืม
ไล่มดแดงไล่แมลงแล้วยังจะทำให้เพี้ยนน่ะ ใกล้ๆมันมีคล้ายๆกับว่า ทำให้เกิดการ ความเหนียว ความลื่นมันหายหดตัวลงแล้วก็หลุดพรืดลงมาอย่างเงี้ยเหมือนเราซักผ้านั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
ซักผ้าแล้วทำให้เราขจัดคราบสกปรกได้ดีแบบนั้นเลยครับ
ค่ะ โอเคเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่าว่าแล้วทำอย่างไรนะคะแหม
ทำยังไง ก็อันดับแรกมีท่านใดเข้ามาช่วยหั่นนะครับก็เริ่มจากหั่นเนื่องจากเราหั่นไว้เยอะแล้วล่ะแต่ก็จะให้พี่ๆเนี่ยพี่การหั่นเป็นตัวอย่างนะครับ หั่นเป็นตัวอย่าง ครับหั่นเป็นตัวอย่างนี้พี่กันกำลังหั่นน้อยหน่าหั่นพอประมาณหั่นยังไงก็ได้บางคนบอกว่าปั่นได้ไหมทั้งหมดเนี่ยได้ครับแต่ว่าแล้วจะล้างโหลยังไงเนาะไม่ให้ขม <laughs> ใช่ไหมอย่างเงี้ย เดี๋ยวพี่กันหั่นอย่างเงี้ยครับคุณเหมียว หั่นไม่จำเป็นต้องละเอียดมากอย่างเงี้ยเมื่อกี้เนี้ยเราเตรียมหั่นกันมาแล้ว นะครับเราเตรียมหั่นฟ้าอันนี้คือฟ้าทะลายโจร อันนี้ที่หั่นเนี่ยคือน้อยหน่า นะครับนี่คือน้อยหน่าพี่กันใส่น้อยหน่า แล้วก็นี่เป็นหนานเฉาเว่ยทั้งหมดเนี่ย
เดี๋ยวเราเห็นใบแต่อย่างทีอันนี้คือที่หั่นนี่ใบอะไรนะคะ
ใช่ครับ ใบน้อยหน่า
ใบน้อยหน่าที่ว่าเป็นรสเมาเบื่อนะคะ
นี่ใบจริงเป็นใบน้อยหน่า
แบบนี้นะค่ะ
ครับผม